จำหน่ายอีกครั้งครับในจำนวนจำกัดเพียง ห้าสิบ คันเท่านั้น โอ้สีสันใหม่แบบ two-tone ล้อใหม่ชุดตกแต่งใหม่รอบคันนะ คันนี้ราคาเท่าไหร่ สวัสดีครับ ผมท็อปทาโร่จากเว็บไซต์ autodeft ดอท คอม ครับ วันนี้ครับผมพาเพื่อนๆ มากันที่บูธรถยนต์ Suzuki ในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสาม ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไฮไลท์เด็ดๆ ไฮไลท์โดนๆในบูธนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ คันแรกครับที่ผมจะพาไปชมเลยนั่นก็คือเจ้า Suzuki JIMNY ครับที่ทาง Suzuki Motor Thailand ครับได้นำกลับมาจำหน่ายอีกครั้งครับในจำนวนจำกัดเพียง ห้าสิบ คันเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจก็ต้องบอกเลยครับว่าต้องลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับสิทธิ์นะครับผมซึ่งในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสาม นี้ครับที่บูธรถยนต์ Suzuki ก็ได้นำเอาเจ้า Suzuki JIMNY มาโชว์นะแต่ต้องบอกเลยครับว่า สองคันที่อยู่ภายในบูธนะครับผมเป็นของลูกค้าเนาะที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งคันที่ขายจริงมันก็จะไม่ได้มีอุปกรณ์ตกแต่งอ c เซสซอรี่ต่างๆนั่นเองครับ คันต่อมา คันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นพิเศษครับกับ Suzuki Swift ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับผมจะพาไปดูว่าความแตกต่างของเขาเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้า Suzuki Swift จี แอล Next ครับคันคันนี้ก็มีพื้นฐานครับมาจากรุ่น จี แอล มีการเพิ่มเติมในส่วนของชุดตกแต่งรอบคันนะครับผม ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตข้างหน้านะครับผมมีสเกิร์ตด้านข้าง ก็ตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสีแดงครับมาดูกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ก็จะมีในส่วนของชิ้นเสริมกันชนด้านซ้ายด้านขวาคล้ายกับด้านหน้าเลยก็เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงเช่นกันขยับมาด้านข้างครับคันนี้ก็คือเจ้า Suzuki Celerio นะครับคันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะที่ทาง Suzuki ได้นำเสนอมาให้ลูกค้าดูครับว่าเจ้า Celerio เนี่ยมันสามารถตกแต่งออกมาในหลากหลายรูปแบบและรูปแบบนี้แบบเรโทรสไตล์คลาสสิกก็ดูน่ารักน่าโดนมากๆราคาเท่าไหร่อ่ะผมพาไปดูหน่อย นี่รายละเอียดก็มีบอกไว้นะครับคันนี้ครับ ร่วม สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาทครับก็จะมีการตกแต่ง รอบคันนะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสติ๊กเกอร์เบาะหนังแล้วก็ตัวล้อนะครับผมล้อคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆคลาสสิกเท่มากๆเป็นโครเมียมเงาๆเลยนะกับเจ้า Suzuki Swift ครับคันนี้ก็มีการโอ้โหสีสันใหม่แบบ two-tone ล้อใหม่ชุดตกแต่งใหม่รอบคันนะคันนี้ก็เป็นพื้นฐานจากรุ่น จี แอล นะครับผมสังเกตได้เลยจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม คันนี้เป็นการทำสีหรือเปล่า หรือเป็นการแรป โอ้โห คันนี้น่าจะทำสีนะครับ พื้นฐานของเขาเป็นสีดำนะ โอ้โห คันนี้ทำสีได้แบบสวยมากๆทีเดียวนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันนึงดีกว่า และนี่เลยครับกับ Suzuki Celerio จี แอล Up ก็เรียกได้ว่าเป็นการนำ Suzuki Celerio นะครับผมมาตกแต่งเพิ่มเติมจากรุ่นย่อย จี แอล นั่นเอง มีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมสีดำตัดด้วยสีเงินนะ มีสติ๊กเกอร์ตกแต่งครับ ด้านข้างตรงนี้ มีสเกิร์ตด้านข้างนะครับผมสีดำ มีสติ๊กเกอร์ตกแต่งด้านหลังนะครับผมมีสปอยเลอร์สีดำนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนนี้เลย ชิ้นตกแต่งกันชนหลังนะครับผมก็ให้อารมณ์ดูสปอร์ตทีเดียวอ่ะผมให้ดูเต็มเต็มคันหน่อยนะ ก็เปิดตัวแล้วที่งานนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ที่มาพร้อมกับชุดตกแต่งรอบคัน Suzuki Sport ด้วยนะครับผมคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าดูสปอร์ตขึ้นมากทีเดียวนะครับผมและด้านข้างของเขาครับนั่นก็คือเจ้า Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น สีทำใหม่นะ ไม่ได้เป็นสีจากโรงงานแต่เป็นสีที่สั่งพิเศษนะครับคันนี้ก็เป็นสีชมพูแบบเงาเงานะเหลือบๆนะครับผมราคาก็ไปอยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาทเลยนะครับคันนี้ก็มีการแรปสติกเกอร์รอบคันเนาะอ่ะเดิมๆของเขานี่ two-tone หลังคาดำนะครับผมแล้วก็ด้านหลังบูธจะเห็นว่ามีเจ้า Suzuki JIMNY อีกหนึ่งคันคันนี้ครับเป็นสีเขียวเข้มๆนะคันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับผมคันนี้จะเห็นได้ว่ามันจะแตกต่างกับความ standard ก็คือมันมีการยกสูงนะครับผมล้อต่างๆ อุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มนะคันนี้เป็นหลังคาดำแบบครึ่งคันขึ้นไปนะครับผมก็จะเห็นว่านี่มีการติดบันไดหลังด้วย มีในส่วนของตัวหูลากนะครับผมมีการอัปเกรดช่วงล่างแล้วนะคันนี้นะก็เรียกว่าเป็นอีกไอเดียเนาะละกันว่าคนที่ซื้อไปแล้ว Jimny เนี่ยก็ต้องมีการตกแต่งเพิ่มเติมได้หลากหลายแบบเลยทีเดียวนะครับผมและอีกคันหนึ่งที่ไม่ดูไม่ได้นะครับผมนี่เลยกับเจ้า Suzuki Carry นะครับผมซึ่งในครั้งนี้ครับมาในรูปแบบของร้าน มิสเตอร์ Food Truck นะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งในส่วนของตู้ด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมตู้ต่างๆเนี่ยดูมีขนาดมิติใหญ่โตขึ้นนะตรงตู้ตรงนี้นะเพื่อนจะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะเก็บของแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับผมแล้วก็การเปิดของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันหลากหลายรูปแบบครับแล้วแต่การออกแบบแล้วแต่การดีไซน์เลยก็ว่าได้นะครับผมคันนี้ราคาเท่าไหร่ทาง Suzuki ก็มีให้รายละเอียดไว้นะครับผมคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ หก แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม รวมราคาตัวรถแล้วนะ ค่าตกแต่งก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับสำหรับเจ้า Carry Food Truck คันนี้นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆ สามารถที่จะตกแต่งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ก็น่าจะได้เห็นหลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็อย่าลืมครับมาสัมผัสมาเยี่ยมชม มารับข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่บูธรถยนต์ Suzuki ในงานมอเตอร์โชว์นี้ครับ และนี่ครับก็คือไฮไลท์เด็ดๆ ไฮไลท์โดนๆ ที่บูธรถยนต์ Suzuki ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจและอยากมาสัมผัสพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ก็มากันได้ที่ครับ Impact Challenger เมืองทองธานีตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ สอง เมษายนนี้เท่านั้นครับ